มาปิดท้ายเรื่องราวของเพลงดีกว่า
โอ้ยฉันแบบเมื่อวานนี้เห็นเพื่อนแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอ่ะ
เออเป็น trending อันดับหนึ่ง
อืม
ทั่วโลกทุกชาร์ตเลยก็ว่าได้นะฮะ
ค่ะ อ่าฮะพัดดูหรือยัง
ยังไม่ดูคือเขาปล่อยมาเป็นเพลงออกมาก่อน
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าขึ้น iTunes นะฮะอันดับหนึ่ง
อืม
สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก
โอ้โห
เฮ้ยคือเยอะมากนะ
เยอะมาก
นะครับสำหรับเพลงใหม่ของ Lady Gaga ซึ่งก็ได้ BLACKPINK มาร่วมร้องมาร่วมแจมในเพลงนี้ด้วยนะฮะสำหรับ Sour Candy ครับเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวท็อปของสองฝั่งเลยนะฮะปังสมกับการรอคอยจริงๆสำหรับ Sour Candy ครับผลงานการปะทะกันระหว่าง Lady Gaga ศิลปินตัวแม่ฮอลลีวูดกับสี่สาว BLACKPINK Girl Group Go Inter สุดร้อนแรงจากเกาหลีใต้ครับเพลงนี้ปล่อยมาเฉพาะตัวเพลงให้ฟังกันแม้ยังไม่มี เอ็ม วี นะฮะทางช่องของ YouTube ของ Lady Gaga ทำยอดวิวไปแล้วคือล่าสุดที่เราอัปเดตนะครับ
อืม
สิบเจ็ด ล้านครั้งใน สิบเจ็ด ชั่วโมงรวมถึงนะฮะตอนนี้ขึ้นซิงเกิลอันดับหนึ่ง สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกใน iTunes ครับ
Sour Candy ถือเป็นเพลงติดหูที่เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างความสดใสร้อนแรงของ BLACKPINK กับเนื้อเสียงที่หนามีพลัง รวมทั้งความเก๋าเกมของ Lady Gaga โดยเนื้อเพลงนี้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่สอดแทรกด้วยภาษาเกาหลีได้อย่างเข้ากัน เชื่อว่าชาว Blink สาวกของ BLACKPINK ได้ฟังกันแล้วก็จะเป็นปลื้มกับการที่สี่สาวได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลก แถมยังมีโอกาสอวดฝีมือทางดนตรีพร้อมทักษะสำเนียงภาษาที่เป๊ะปังชวนให้ฟังซ้ำกันแบบไม่รู้จบค่ะ
โดยสำหรับเพลงนี้นะครับ Sour Candy ครับถูกปล่อยออกมาในช่วงนับถอยหลัง หนึ่ง วันก่อนที่อัลบั้ม Chromatica ผลงานชุดที่ หก ของ Lady Gaga จะออกวางจำหน่าย ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับโดยในวันโดยในอัลบั้มนี้นะครับนอกจาก BLACKPINK แล้วเนี่ย Lady Gaga ก็ยังมีโอ้โหได้ร่วมงานกับหลายคนไม่ว่าจะเป็น Ariana Grande นะครับรวมถึงท่าน Sir Elton John ก็มาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันซึ่งกำหนดวางจำหน่ายเดิมของอัลบั้มคือ สิบ เมษายนที่ผ่านมาแต่ว่าแน่นอนแล้วก็มีสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับทำให้เลื่อนออกมาเป็น ยี่สิบเก้า พฤษภาคมแทนครับ
อืม
มองว่ามันเป็นการตอกย้ำนะ
กว่าที่เราจะ on air เนี่ยอาจจะทะลุ
อืม
ยี่สิบ ล้านไปก็ได้
ใช่ตอนนี้เท่าไหร่พี่หญิงล่าสุด
<laughs> ยี่สิบกว่า ล่าสุดก็คือตอนที่ทีมข่าวเราบอก สิบเจ็ดใช่ไหมแป๊บเดียวก็
อืม ครับ
สิบแปด แล้วอ่ะอ๋อ
อืมนะฮะก็เดี๋ยวรอดู เอ็ม วี แล้วกันนะผมว่าน่าจะออกมาปังเหมือนกันเพราะว่าของอ่า
ใช่
Lady Gaga กับอ่า Grande เนี่ยนะฮะโหถ้าออกมาได้ยิ่งใหญ่
อ่าฮะ เหรอ
ไปดูยังไปดูยังเป็นเป็นเป็นเรื่องราวของฝน
ยังเดี๋ยวฉันจะดู อ๋อเหรอจะดูเก็บทีเดียวเลยแล้วกัน
อ่า
อ่าก็ไปฟังเพลงด้วยแล้วก็ดูเอ็ม
อืม
วี ด้วย
ได้เลย
นะคะ
ครับ